ช่องนี้สามารถทำรายได้จาก YouTube ได้เดือนละ 50,000 บาท โดยการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอวกาศ แล้วก็เปิดเสียงเพลงแค่นั้นเองครับ จะทำยังไงไปรับชมได้เลยครับ
300,000 บาทต่อเดือนทำยังไง โดยใช้ AI ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคิว Q Money mentor อย่างเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราได้ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ อาชีพใหม่ปี 2025 วันนี้ครับอาชีพใหม่นั้นก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับผมก็เลยจะมาบอกอาชีพใหม่ปี 2026 นะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าใน part ที่แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ที่เราได้ทำนิทานนะครับ เกี่ยวกันกับ AI นะครับ แล้วก็เอาไปสร้างรายได้นะครับ บนค่าโฆษณาบน YouTube แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เลยมีข่าวใหม่ออกมานะครับ นั่นก็คือตัวของ AI agent นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราลองนึกภาพตามนะครับนั่นก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะจองโรงแรมกับสนามบินใช่ไหมเราก็ต้องเปิดหลาย ๆ เว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Agoda trip.com หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเพื่อในการเช็คว่าเว็บไหนถูกสุดแล้วเว็บไหนตั๋วเครื่องบินถูกที่สุดใช่ไหมแต่พอมี Chat GPT เข้ามาครับเราก็แค่ search ผ่าน Chat GPT แล้วก็บอกว่าให้ Chat GPT หาตั๋ว flight บิน พร้อมสร้างเป็นตารางให้หน่อย ว่าตั๋ว flight บินเนี่ยถูกที่สุดอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัว Chat GPT นะครับเขาก็จะสร้างมาเป็นตารางแล้วเราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยไปจองผ่านหน้าเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ครับมันมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า AI agent และผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับผมนั่นก็คือเราสามารถที่จะบอกว่าให้ตัว AI agent เนี่ยไปหาตั๋วเครื่องบินที่สูงที่สุด แล้วก็ไปจองให้เราได้เลย เราแค่พิมพ์ครับมันสามารถจองให้เราได้เลย มันจะต่างจาก ChatGPT ก็คือ ChatGPT จะมีหน้าที่แค่หาข้อมูลอย่างเดียวครับ แต่นี้หาข้อมูลให้แล้ว แล้วก็จองให้กับคุณเรียบร้อยเลย พอผมเห็นตัวนี้ครับผมก็เลยเอามาปรับใช้นะครับในการสร้างนิทานของเรานั่นเองในการทำ YouTube เพราะว่าการสร้างนิทานบน YouTube แบบ AI เนี่ยมันคือการให้ ChatGPT คิด แล้วก็เอาไปใช้ตัว Vidu นะครับในการทำวิดีโอใช้ Eleven Lab ในการทำเสียงแล้วก็โพสต์ลง YouTube แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะทำทุกวันเป็น loop อยู่แล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเองครับ ถ้าเราใช้ AI agent กัน ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ พร้อมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับ นั่นคือแฟนเพจของ Q Money mentor แล้วก็ TikTok ครับไข่ QQ นั่นเอง เพื่อไม่การเสียเวลาครับ ไปรับชมกันครับ ผมขอเกริ่นถึง part ที่แล้วนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ยังไม่ดูนะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวของ ChatGPT นะครับ ที่ขึ้นให้ทุกคนดูอยู่ตรงนี้เนาะในการสร้างตัวของนิทานนะครับผมความยาว 1 นาทีเพื่อไปทำเป็น short นั่นเองนี่นะครับแล้วเราก็จะได้ตัวของเนื้อเรื่องออกมาใช่ไหมแล้วเราก็จะใช้ตัวของ ChatGPT เนี่ยแบ่งเป็นฉากนะครับผมแบ่งเป็นฉากคิวขอเกริ่นถึงตัวของ part ที่แล้วก่อนเริ่มนะครับนั่นก็คือเมื่อเราทำงานตัวนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราจะได้มาเป็นวิดีโอ AI ที่ทำเกี่ยวกับนิทานผมขอยกตัวอย่างของพี่ท่านนี้เนาะทำเรื่องรักเราไม่เท่ากันนะครับผมเห็นไหมนิทานเนี่ยมันก็จะมีเสียงพากย์แล้วก็ฉากที่สลับไปสลับมานั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับเราจะทำวิธีนี้ ซึ่งผมก็ขอเกริ่นก่อนเนาะใน part ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวของ Chat GPT เนี่ยในการสร้างนิทานความยาว 1 นาทีนะครับอย่างเช่นที่ผมได้บอกให้ ChatGPT แต่งมาเนาะ ChatGPT เนี่ยเขาก็จะแต่งมานะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแต่งเกี่ยวกับกระต่ายกับเมล็ดแห่งความฝันนะครับก็แต่งมาเรียบร้อยนะครับแล้วพอเราได้นิทานแล้วนะครับเราก็จะทำฉากใช่ไหมเราก็จะบอก ChatGPT ช่วยสร้างเป็นฉากให้หน่อยว่า นิทานเรื่องนี้ต้องมีกี่ฉากและเนี่ยครับพอเราให้ ChatGPT เนี่ยแบ่งมาเป็นฉากเราก็จะได้เป็นฉากเพื่อเอามาต่อกันเป็นนิทานเรื่องนึงถูกต้องไหมครับไม่ใช่เอาเป็นภาพเดียวจบทั้งเรื่องมันก็ไม่สนุกใช่ไหมนะครับเราก็ได้มาทั้งหมด8ฉากเราก็จะขอให้ ChatGPT เนี่ย ช่วยสร้างรูปออกมาในแต่ละฉากนั่นเองเนี่ยครับ ChatGPT ก็จะเจนเป็น รูปภาพออกมา หลังจากที่เราได้รูปภาพในแต่ละฉากใช่ไหมเราก็ใช้ตัวที่2นะครับนั่นเขาเรียกว่า Vidu AI ครับ Vidu AI เนี่ยความสามารถของเขานั่นก็คือสามารถเปลี่ยน Image นะครับเป็นวิดีโอได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับยกอย่างเช่นอันเนี้ยผมก็เปลี่ยนจาก Image นะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับสิงโตนะครับผมเพื่อให้ภาพมันขยับตามตัวอย่างที่ผมเปิดให้กับทุกคนได้ดูเนาะเนี่ยนะภาพมันขยับไปขยับมานี่แหละครับเราก็ต้องทำมาเป็นฉากที่มันขยับได้ถูกต้องไหมครับอันนี้นะครับเขาก็สร้างมาเสร็จแล้ว1ฉากเนาะเราก็จะมาต่อด้วยนะครับเราก็จะเอาตัวของภาพเนี่ยไปทำเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวดังตัวอย่างที่คิวขึ้นให้ดูนะครับเราก็จะใช้ตัวของ Vidu นะครับตัวนี้ใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็คุณภาพของวิดีโอเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ อัปโหลดตัวของ Image ที่เราได้มาไปนั่นเองนะครับทุกขั้นตอนเนี่ยสามารถทำในมือถือได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็กด generate ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็มาเลือกได้นะครับว่าเราต้องการกี่วิแต่ถ้า8วิมันเสียตังค์นะครับผมก็ speed ก็ปรับ auto ตามนี้ไปได้เลยนะครับจากนั้นเราก็กด generate นะครับ create นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับภาพการ์ตูนของเราเนี่ยก็จะขยับแบบนี้เลย นี่นะครับเห็นไหมภาพของเราก็ขยับ เหมือนตัวอย่างแล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับเมื่อเรามีภาพนะครับมีวิดีโอแล้วนะครับสิ่งต่อมานะครับที่นิทานขาดไม่ได้นั่นก็คือของเสียงพากย์นั่นเองสำหรับใครสะดวกพากย์เองก็พากย์เองนะครับแต่ AI ปัจจุบันมันจะมีตัวหนึ่งที่คิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆนะครับเป็นของทาง Google ด้วยแล้วก็ใช้ฟรีนะครับตัวของ AI Studio นะครับก็จะมีโหมดของ Gemini Speak Generation นะครับก็คือแปลงเสียงพูดได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยหรือเคยฟังพอดแคสต์ AI นะครับ AI ตัวนี้นะครับสามารถทำเป็น 2 คนคุยกันได้ด้วยโคตรเจ๋งนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเป็นนิทานนะครับเราใช้ตัวเดียวก็พอนะครับผมเป็นคนเดียวก็พอแล้วมาปรับเสียงได้เนาะนะครับเดี๋ยวผม เปิดให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ยินหน่อยแล้วกันนะครับมันอาจจะมีเสียงผมซ้อนนิดนึง เดี๋ยวผมก็คัดลอกนะครับสำหรับตัวนิทานเรื่องนี้เนาะก็ไปวางตรงเทคตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็วางไปได้เลยนะครับแบบนี้เนาะเลือกเสียงที่เราชื่นชอบนะครับผมเอาเป็นเสียงนี้แหละนะครับ แล้วเราก็กด run นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตัว prompt และนี่ก็คือเสียง AI นะครับที่เราได้มาจากตัวของGemini ครับผม
ชื่อเรื่อง กระต่ายกับเมล็ดแห่งความฝัน กาลครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันเร็วไปช้าไปเราสามารถปรับได้นะครับ เสียงมันเข้าภาษาไทยไหมก็ลองเลือกคนใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราได้ตัวของเสียงแล้ว เราก็เอาเสียงมาใช้นะครับผม นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาตัดต่อกันใน CapCut นั่นเองนะครับ ใน CapCut นั่นเองนะครับผม กด Create นะครับ แล้วก็กด รูปเมฆนะครับ เรามีเสียงนะครับ มีภาพนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะนะครับ เราก็เอาเสียงกับภาพมาประกอบกันนะครับ ลักษณะนี้ นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ฟัง นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบฉากครบนิทานหนึ่งเรื่องใช่ไหม แล้วเราก็จะทำการ export ไปนะครับผม อันเนี้ยใน part ที่แล้วนะครับ เราก็จะเล่าประมาณนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ แต่ปัจจุบันครับมันมี AI ตัวหนึ่งที่มาแรงนะครับหรือผมก็เรียกว่าเป็น AI agent ก็คือไอ้ loop ทั้งหมดนั้นนะครับที่เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นการส่งให้ ChatGPT ไปช่วยคิด ไปให้ Vidu ในการสร้างวิดีโอ แล้วก็ไปให้Gemini ครับ gen เป็นคำพูดออกมา แล้วประกบกลายเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนะครับมันมี AI ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า n8n ครับมันสามารถทำงานแทนเราได้ทั้งหมดนะครับอะไรที่เป็น loop เนี่ยมันสามารถทำงานแทนเราได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับผม และนี่ครับก็คือ flow ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับในการสร้างวิดีโออัตโนมัตินะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ AI ตัวนี้ครับมีหน้าที่อะไร AI ตัวนี้ครับมีหน้าที่ทำงานเป็นผู้ช่วยของเราครับให้ AI คุยกันเองโดยไม่จำเป็นต้องมีเราอ่ะถ้าเกิดเราทำ flow ตัวนี้สำเร็จนะครับเราจะเซตมันแค่ครั้งเดียว แล้ววิดีโอเนี่ยก็จะ on ให้คุณตลอดไปจนกว่าคุณจะมาทำการหยุดมันเอง ซึ่งไอ้ตรงปุ่มเมาส์ครับผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดผมคลิกเมาส์หนึ่งครั้ง จะให้มันทำงานตั้งแต่ เรียก ChatGPT ขึ้นมาสร้าง prompt เกี่ยวกับนิทานนะครับ แล้วก็ไปเรียก Vidu นะครับในการสร้างวิดีโอนะครับ จากนั้นทำการเอาวิดีโอเนี่ยไปโพสต์ลง YouTube อัตโนมัติ เห็นไหมฮะซึ่ง flow ตรงนี้นะครับ ผมเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม และไอตัวเมาส์ตรงนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจากเป็นเมาส์เป็นเวลาก็ได้ ถ้าเกิดเราเซตเป็นนะครับ1 ทุ่มของทุกวัน มันก็จะทำงานระบบตรงนี้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะมาสั่งมันหยุดเองนั่นเองนะครับผมก็จะใส่ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับแล้วผมจะเปิดระบบการทำงานของมันให้ดูนะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้มัน run ทั้งระบบอาจจะใช้เวลานิดนึงในการถ่ายคลิปวิดีโอเนาะนะครับ ก็คือมันจะส่งนะครับไปหาตัวของ ChatGPT นะครับ แล้วก็ให้ ChatGPT เนี่ยไปคุยกับ Vidu ในการสร้างวิดีโอนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการโพสต์ลง YouTube อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าตัวเมาส์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเวลาได้ คุณจะตั้ง ทุกๆ 3 ชั่วโมงก็ได้ทุกๆ 1 วันก็ได้ทุกๆ 1 ทุ่มในของทุกวัน ให้มัน run flow เนี้ยอัตโนมัติทำได้เลยนะครับผมแล้วระบบตรงนี้ครับสามารถเซตแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทำงานให้เรายาวๆครับ อย่างเช่นที่คิวบอกครับมันก็จะเป็น AI agent และเนี่ยครับคือผลลัพธ์อันนี้คือช่องที่เราทดสอบเนาะนะครับก็จะมีคลิปโพสต์ให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับลักษณะนี้นะครับซึ่ง flow ตัวนี้ครับถ้าเกิดใครที่ไม่เก่งโปรแกรมเนี่ยผมพูดตรงว่าตัวของคิวเองนะครับคิวก็ต้องร่วมมือกับเพื่อนที่เรียนจบ programming มาเลยนะครับผมเพื่อในการเขียน flow ทั้งหมดนี้นะครับถ้าไม่เก่ง code เลยเนี่ยผมพูดตรงว่าทำยากมากนะครับแต่วันนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็สามารถเอา flow ตรงนี้ที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะ flow ตัวนี้ครับมันสามารถแบ่งปันได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม นะครับมันสามารถแบ่งปันได้ แล้วพี่ๆได้ไปนะครับ พี่ๆก็แค่ import เข้าไปใช้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดพี่ๆไม่เคยลองไม่เคยทำนะครับ หน้าตาแรกของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีแค่ตัวบวกเปล่าๆหน้าเดียวนะครับผมแต่วันนี้ครับผมมีไฟล์ที่พี่ๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมพอพี่ๆใช้เสร็จปุ๊บนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับการสร้างรายได้ผ่านตัวของ AI Agent บนระบบ n8n นะครับโดยไม่ต้องเก่ง code ไม่ต้องเขียน code นะครับสามารถเรียนกับผมได้เลยครับผมตอนนี้ครับคิวได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า YouTube AI Agent ครับซึ่งตรงนี้ครับจะให้ flow กับเพื่อนๆพี่ๆไปเลยนะครับจะมีไฟล์ให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็พอพี่ๆได้ไฟล์ไปเนี่ยผมจะมีคอร์สนะครับที่จะสอนครับเซตไม่ว่าพี่ไม่จำเป็นต้องเก่งคอมนะครับพี่แค่คัดลอกแล้วก็วางคัดลอกแล้วก็วางทำตามนะครับผมก็จะได้สำเร็จ flow นี้ไปได้เลยนะครับผมยังไม่พอครับในคอร์สตัวนี้นะครับนอกจากผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ Vidu นะครับจะมีพูดถึงเรื่อง VEO 3 นะครับที่เป็นคลิปดังมากๆยกอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผม ก็คือเป็นคลิป ที่มีคำพูดให้ขยับปากนะครับใช้งานร่วมกับ VEO 3 เนี่ยเราก็ให้ flow นี้ออกไปนะครับและยังมีอีก flow หนึ่งให้นะครับสำหรับใครที่เล่น Suno บ้างนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Suno นะครับก็มี flow นะครับของ Suno ให้ด้วยนั่นเองนะครับ มันจะเป็น flow นี้เลยนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดพี่ได้ลงคลาสตัวนี้นะครับพี่จะได้ทั้งหมดนะครับ3 flow เป็นแบบ AI agent ที่พี่เอาไปเซตแล้วก็ทำตามได้เลยครับผมซึ่งโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็อยู่ในคอร์ส YouTube AI Agent ครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทักไปที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับผมโดยปกติคอร์สนี้นะครับพิวตั้งราคาไว้อยู่ที่ 9,990 บาทครับเฉพาะรอบแรกนะครับสำหรับชาว YouTube เอาไปเลยครับราคาพิเศษเหลือแค่เพียง 1,000 XXX เท่านั้นครับผมอยากรู้ราคาเท่าไหร่ครับทักมาที่ LINE แอดด้านล่างนะครับแล้วพิมพ์คำว่า AI ได้เลยครับ กดเข้าไปดูสอบถามรายละเอียดย้ำนะครับลงเรียนวันนี้แถมฟรี 3 Workflow ที่ผมได้บอกไปนะครับผมถ้าหลังจากนี้เนี่ยผมพูดตรงว่าผมไปเรียนกับต่างชาติมาแต่ละ flow เนี่ยเขาคิดตังค์หมดเลยครับและยังไม่พอลงคอร์สเรียนเนี่ยเขาก็คิดตังค์เพิ่มปรึกษาเขาก็ยากนะครับผมฉะนั้นแหละครับวันนี้ราคาดีที่สุดนะครับสำหรับชาว YouTube ในคอร์สครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้พิมพ์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม